สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวนะครับขลุ่ย คู่ขวัญนะครับคีย์ C นะครับ เป็น ขลุ่ย PE เนื้อหนานะครับ ขนาด 25 มิลเลี่ยมหัวท้ายด้วยทองเหลืองนะครับ ก็ ถุงขลุ่ยนะครับ สวยเลยสำหรับเรานี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวขลุ่ยกันนะครับ ขลุ่ยคู่ขวัญนะครับ เดิมทีผมขายเป็นคู่นะครับ คู่คีย์ C กับ B flat นะครับ เป็น PE สีขาวล้วนนะครับ ไม่ ออกครีมนะครับ เป็นขาวล้วนเลยนะครับ เลี่ยมหัวท้ายด้วยทองเหลืองท้าย 2 ชั้นมีแหวนดำนะครับ เป็น PE เนื้อหนานะครับ ขนาดโตนอก 25 มิลนะครับ รูใน 16 ครับ ดากไม้สักนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันเลยนะครับ ลองฟังเสียงสูงนะครับ เสียงควงโดเรนะครับ ถ้า เป่านะครับสำหรับ คีย์ C นะครับ ก็ต้องทดลองเสียงขลุ่ยเรียกนางนะครับ จะลองดูก็เป็นตัวอย่างดูนะครับ ว่า ขลุ่ยเหล่านี้จะเป่าเสียงขลุ่ยเรียกนางได้ออกเป็นสำเนียงแบบไหนก็ต้อง ลองรับชมรับฟังกันดูนะครับ ก็สำหรับระดับลมนะครับเป็นระดับลมกลางๆเป่าง่ายไม่เปลืองลมแล้วก็ สำหรับคนที่ชอบเป่าแบบดันสูงๆเสียงสูงๆนะครับเล่นเสียง เหล่านี้ ถือว่า เป็นขลุ่ยที่มีคุณภาพที่ดีนะครับเราหนึ่งเลยนะครับ ก็สมราคานะครับแล้วก็ตัว body ตัวงานก็สวยนะครับ เสียงก็ อย่างที่ได้รับชมรับฟังนะครับสำหรับคลิป ที่ผมทำรีวิวนี้นะครับคลิปนี้ผมอัดสดๆนะครับไม่มีการตัดแต่งตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นคลิปอัดสดในฉากเดียวแล้วก็อาจจะมีเสียงรถเสียงคน แทรกเข้ามาบ้างเพราะว่าผมอัดในโถงหน้าบ้านเลยนะครับก็ไม่ได้เป็นห้องปิดนะครับสำหรับเรานี้ก็จะมีถุงขลุ่ย นะครับถุงขลุ่ยลายสวยๆนะครับมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำรีวิวไว้ให้เผื่อท่านที่สนใจฟังเสียงขลุ่ยชนิดต่างๆว่ามีความแตกต่างหรือมีความไพเราะมีโทนเสียงในระดับไหนนะครับจะได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจหรือติดตามทาง ช่อง YouTube ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับสำหรับท่านที่คิดว่าคลิป เสียงขลุ่ยชนิดต่างๆเนี่ยเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใช้ประกอบในการ ตัดสินใจเลือกซื้อขลุ่ย ในชนิดต่างๆนะครับสำหรับเรานี้ก็ เตรียมจัดส่งนะครับแต่ว่าก็เอาเสียง ขลุ่ยสดๆมาให้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ จบการรีวิวขลุ่ยคู่ขวัญคีย์ C นะครับเป็นวัสดุ PE สีขาวขนาด 25 มิลเลี่ยมหัวท้ายด้วยทองเหลืองนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ